นิทานไทย
เฟอร์ดินานด์ทั้งสองและเจ้าหญิงที่ได้รับการช่วยเหลือกาลครั้งหนึ่ง <coughs> ในเมืองที่เรียกว่า ยังมี ทารกคนหนึ่ง
เขาจะเติบโตขึ้นมาเป็นคนกล้าหาญและมีเกียรติ
เรียกเขาว่าเฟอร์ดินานด์
อ๋อ เฟอร์ดินานด์ตัวน้อย เราจะเลี้ยงดูเขายังไงดี
ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวก็ดีเอง ข้าต้องหาท่านพ่อทูลหัวมาอวยพรเขา
ทอมเป็นยังไงล่ะ
ทอมเป็นชายชราที่ตั้งรกรากอยู่ในเมืองไม่มีใครรู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลย อย่างไรก็ตามเขาก็เป็นคนที่ใจดีโดยธรรมชาติ ยินดีด้วย ท่านจะเป็นพ่อทูลหัวของเขาหรือไม่ ฮ่าฮ่าข้าเป็นแค่คนจน พรของท่านจะมีความหมายทุกอย่างสำหรับเรา พวกเขาเข้าไปที่บ้านอันอบอุ่นทารกเฟอร์ดินานด์นอนหลับอย่างสงบ เฟอร์ดินานด์ใช่ไหมเจ้าจะเติบโตขึ้นมาเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นี่ของขวัญ
โอ้แต่ว่า
ฟังนะเมื่อเฟอร์ดินานด์อายุ17 ปีเขาจะต้องนำสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้ขึ้นไปยังเนินเขา แต่ว่าทำไมล่ะ <laughs> มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ เฟอร์ดินานด์เติบโตขึ้นเป็นคนใจดีและภักดีจนได้รับฉายาว่า เฟอร์ดินานด์ผู้ซื่อสัตย์ ในที่สุดวันเกิดปีที่17ของเขา
สุขสันต์วันเกิดนะลูก
สุขสันต์วันเกิดนะลูก ว้าวเค้กนั่นต้องแพงแหงเลย
คุ้มทุกเพนนีจ้ะ
และนี่ท่านพ่อมีของขวัญให้ข้าเหรอจริงๆแล้วมันเป็นของท่านพ่อทูลหัวเจ้านะท่านพ่อทูลหัวของข้า
เขาเสียแล้วเมื่อหลายปีก่อน
เขาชื่อทอมและเขาให้สิ่งนี้แก่ลูก พวกเขาบอกเขาเกี่ยวกับคำแนะนำของตาทอม เฟอร์ดินานด์รู้สึกงุนงงแต่ก็ไปที่เนินเขา มันเป็นกุญแจข้าจะทำอย่างไรโอ้ กุญแจส่องแสงและนำทางเขา อะไรอยู่ที่นี่โอ้ย ในการระเบิดอย่างงดงามปราสาทอันงดงามปรากฏขึ้น ฮัลโหล ว้าวนี่ทั้งหมดของข้าเหรอ เฟอร์ดินานด์ประหลาดใจกับโชคลาภของเขา เขาควบม้าไปที่บ้านพ่อแม่ของเขา พวกเขาตกใจที่เห็นม้าและดีใจมากกับปราสาทอันยิ่งใหญ่ ท่านพ่อกับท่านแม่มาอยู่ปราสาทนี่นะ
แค่เรา แล้วลูกล่ะ
ข้าจะเดินทางไปทั่วโลก ข้าอยากทำมาตลอด เขาเติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มที่ดีท่านพ่อและแม่จึงอำลาเขา ขณะที่เขาเดินทางเขาได้พบกับที่ใหม่ๆและผู้คนใหม่ๆเดี๋ยวต้องหางานทำแล้วล่ะโอ้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้น่าสงสารจัง โอ้ขอบคุณเจ้าคนแปลกหน้าใจดี เจ้าพูดได้ สรรพสัตว์สามารถพูดคุยกันได้มีเพียงคนใจดีเท่านั้นที่ได้ยินเรา อย่างไรก็ตามข้ารู้สึกขอบใจเจ้ามาก ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ไม่ใหญ่ได้ไงเจ้าเพิ่งช่วยชีวิตข้า นี่ เอานี่ไป เจ้าปลาให้ขลุ่ยที่ทำจากเปลือกหอยและไข่มุกแก่เฟอร์ดินานด์ สวยจังเลย เจ้าสามารถเล่นเป็นขลุ่ยธรรมดาได้แต่หากเจ้าต้องการความช่วยเหลือให้เล่นมันเหนือขอบน้ำแล้วข้าก็จะมาหาเจ้า ปลาโบกคลีบและว่ายน้ำหนีไป เฟอร์ดินานด์ประหลาดใจกับการเผชิญหน้าครั้งนี้เขาเดินทางต่อพร้อมกับของขวัญใหม่ของเขาไม่ช้าเขาก็ไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เฮ้ยเจ้าหยุดก่อนขอน้ำหน่อย โอ้ เอาไปสิ ขอบคุณ ข้าชื่อเฟอร์ดินานด์ จริงๆแล้วข้าก็ชื่อเฟอร์ดินานด์ด้วยแต่ทุกคนเรียกข้าว่าเฟอร์ดินานด์ไม่ซื่อสัตย์ ตลกจังข้าคือเฟอร์ดินานด์ผู้ซื่อสัตย์ ไหนๆเราก็ชื่อเดียวกันขอข้าติดไปที่หมู่บ้านด้วย เฟอร์ดินานด์รู้สึกรำคาญกับชายที่ไม่สุภาพคนนี้แต่เขาก็ไม่ว่าอะไรทั้งสองมาที่หมู่บ้าน แล้วเราจะไปไหนกันดี ข้าจะมาหางานทำ โอ้ใช่แล้วข้าก็เหมือนกัน เฮ้ย โอ้ขอโทษนะเฮ้ย เจ้าทำแบบนั้นมันไม่ดีนะ ใครจะสนล่ะเดี๋ยวเขาก็หาเงินได้เองแหละ ยังไงซะข้าก็ต้องจ่ายให้เจ้า เราชื่อเดียวกันงั้นข้าขอใช้เงินร่วมกับเจ้าได้ไหมล่ะ <laughs> เฟอร์ดินานด์ผู้ไม่ซื่อสัตย์อยู่กับเฟอร์ดินานด์ผู้ซื่อสัตย์อย่างมีความสุข ว่าไงเฟอร์ดี้ อย่าเรียกข้าแบบนั้นข้าเพิ่งรู้ว่ากษัตริย์ต้องการผู้ดูแล ข้าคิดว่าข้าจะสมัครโอ้ข้าไปด้วยใครจะรู้ล่ะข้าอาจจะได้แต่งงานก่อนเจ้า <laughs> ทั้งสองไปที่พระราชวังและพบกับกษัตริย์ เจ้าได้งานนี้เฟอร์ดินานด์
ขอบคุณพะยะค่ะ
ขอบคุณพะยะค่ะฮะ ข้าหมายถึงเฟอร์ดินานด์นี้ เฮ้ยแล้วข้าละฝ่าบาท พระราชาไม่ชอบชายหยาบคายคนนี้แต่เขาก็ให้งานไป ชีวิตในวังค่อนข้างดีสำหรับเฟอร์ดินานด์ผู้ซื่อสัตย์ ไม่มากนักสำหรับคนไม่ซื่อสัตย์ วันหนึ่งพระราชาทรงนั่งคร่ำครวญถึงเจ้าหญิงลิซ่าพระธิดา เธอถูกลักพาตัวและถูกขังอยู่ในหอคอยและกองทัพของกษัตริย์ไม่สามารถช่วยเธอกลับมาได้ เฟอร์ดินานด์ผู้ไม่ซื่อสัตย์ เห็นโอกาสของเขา ฝ่าบาท โอ้ เฮ้ยเจ้าต้องการอะไร ข้าได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเจ้าหญิงทำไมถึงไม่ให้ข้าเฟอร์ดินานด์ไปช่วยเธอล่ะ เจ้า ทุกคนควรได้ลองเสี่ยงโชค กษัตริย์ทอดพระเนตรเฟอร์ดินานด์ผู้ไม่ซื่อสัตย์ แม้จะดูไม่น่าไว้วางใจแต่เขาก็แข็งแกร่งและดูกำยำข้ากำลังจะออกไปทำธุระและจะไม่อยู่สักพักใช้ได้ทุกสิ่งที่เจ้าต้องการ ขอรับฝ่าบาท หวังว่าเจ้าจะพานางกลับมา <laughs> โอ้เฟอร์ดี้ ฮะ กษัตริย์สั่งให้เจ้าไปช่วยเจ้าหญิงลาลิสาละ อะไรนะ เจ้าต้องพานางกลับมายังปลอดภัย แต่ว่าใคร พระราชาตรัสกับข้าเป็นการส่วนตัว เจ้าโกหกข้าจะไปถามพระราชาเขาเดินทางออกไปแล้ว ตอนนี้งั้นเหรอข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก ก็แล้วแต่หวังว่าเจ้าจะมีข้อแก้ตัวเมื่อราชากลับมานะ นี่มันไม่จริงนะ โชคดีนะ เฟอร์ดินานด์ผู้ไม่ซื่อสัตย์เต้นรำออกไปด้วยความดีใจ <laughs> ตอนนี้ข้าจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง จนกว่าเฟอร์ดี้จะกลับมาจากนั้นข้าก็จะขโมยเจ้าหญิงจากเขาและข้าจะได้รับรางวัลสำหรับการช่วยเธอ <laughs> ข้าจะทำอย่างไรดีกองทัพของกษัตริย์ยังไม่สามารถช่วยเจ้าหญิงได้ข้าจะทำได้อย่างไร ด้วยความช่วยเหลือของข้า ฮะใครน่ะ ข้าเองบนนี้ไง เจ้าพูดได้ แน่นอนข้าทำได้จำสิ่งที่ปลาพูดได้ไหม แต่ ทำไมเจ้าเพิ่งมาพูดล่ะ ไม่มีอารมณ์นะฟังนะข้ารู้จักหอคอยแห่งนี้เส้นทางของมันได้รับการปกป้องโดยยักษ์ใหญ่และนกยักษ์ นี่ไม่ได้กำลังบอกข่าวร้ายกับข้านะ ข้ากำลังพยายามช่วยเจ้ายักษ์ชอบขนมหวานและนกชอบขนมปังดังนั้นเราจะผสมยานอนหลับลงไป ตอนที่พวกมันกำลังหลับเราสามารถช่วยเจ้าหญิงได้แต่ ความกล้าหาญและความเมตตาได้รับรางวัลเสมอตอนนี้ไปเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเถอะ ในไม่ช้าเรือก็เต็มไปด้วยขนมหวานและขนมปังที่มีกลิ่นหอม อย่าทำอย่างนั้นเจ้าอาจหลับไปก่อนที่ยักษ์จะหลับนะ พวกเขาเดินทางเป็นเวลาหลายวันในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่จนกระทั่งมาถึงถ้ำของยักษ์ เจ้าคือใคร ข้าชื่อเฟอร์ดินานด์ และข้า หมา ทำไม เจ้ามาที่นี่ พวกเรา ตอบเขาสิ เรามาที่นี่เพื่อช่วยเจ้าหญิง อร่อยเนาะ ฮ่าฮ่าเขาล้อเล่นเรามาที่นี่เพื่อเสนอขนมให้เจ้า เมื่อเอ่ยถึงขนมหวานยักษ์ก็เริ่มหิวไหนล่ะ นี่ไงตามสบายเลยนะ พวกเขาโยนขนมปังหนึ่งกำมือเข้าปาก งาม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  ไม่นานนัก ว้าว พวกเขาแล่นเรือออกไปไม่นานทันใดนั้นก็มีฝูงนกใหญ่บินมาใหญ่เกือบจะเท่าเรือ ขนมปังให้ขนมปังแก่พวกมัน ในไม่ช้าเมื่อเห็นขนมปังนกก็โฉบลงไปหามัน แต่ในขณะที่พวกเขารอก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำไมพวกเขาไม่หลับ ไม่รู้สิข้า ขนมปัง มันไม่มีกลิ่นของยานอนหลับเลย เมื่อพบว่าขนมปังไม่มียานอนหลับแล้ว พวกเขาจ้องกันอย่างตกใจ เราควรกระโดดลงไปในน้ำไหม น้ำแน่นอนเจ้าปลา เฟอร์ดินานด์หยิบขลุ่ยออกมา แล้วเล่นมันเหนือเกลียวคลื่นท่วงทำนองไหลลงสู่มหาสมุทรและภายในไม่กี่นาทีก็มีหัวโผล่ขึ้นมา สวัสดี สวัสดีช่วยพวกเราด้วย พวกเขาบอกปลาทุกอย่าง มันพยักหน้าและหายตัวไปในมหาสมุทร เขาวิ่งหนีไปแล้ว ปลาไม่วิ่งนะพวกเขาว่ายน้ำ ทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นบางอย่างหมุนวนอยู่ใต้น้ำปลาทุกตัวในมหาสมุทรถูกเรียกให้ช่วย และขณะที่พวกมันหมุนไปรอบๆนกไปที่พวกมัน พวกมันเริ่มเวียนหัวและในไม่ช้า ฮุเร่พวกมันทำได้เจ้าม้า โอ้ต่อข้อ ขอบคุณนะ ได้เสมอคนดี พวกเขาแล่นเรือไปตามทางและในที่สุดก็มาถึงหอคอย พวกเขาเดินต่อไปเพื่อค้นหาทางเข้า ถ้าชีวิตไม่มีประตูก็สร้างมันขึ้นมา เฟอร์ดินานด์พบเจ้าหญิงซึ่งอยู่ภายใต้มนต์สะกดที่หลับไหลอยู่ เธอถูกวางไว้ในห้องโดยสารอย่างระมัดระวังและเรือก็แล่นกลับไปยังอาณาจักร พวกเขาผ่านโดยไม่มีนกแต่ยักษ์ก็คือ ยังหลับอยู่ ในที่สุดพวกเขาก็กลับมา พวกเขากลับมาแล้วข้าต้องรีบทำตามแผน กษัตริย์ก็กลับมาแล้วแต่เฟอร์ดินานด์ผู้ไม่ซื่อสัตย์ยังคงซ่อนตัวอยู่ เฟอร์ดินานด์ผู้ซื่อสัตย์ได้ขอรถม้าเพื่อนำตัวเจ้าหญิงนิทรากลับมา โอกาสของข้า โอ้เฮ้ยปล่อยข้านะ เฮ้เฮ้เฮ้ข้าต้องได้รางวัล
ข้าอยู่ที่ไหน
โอ้เจ้าหญิงเจ้าตื่นแล้วดีเลย
โอ้
เฟอร์ดินานด์ผู้ไม่ซื่อสัตย์เข้าวังพร้อมกับเจ้าหญิง ลาลิซา
ท่านพ่อ
เจ้าทำได้เจ้าช่วยลูกสาวของข้าจริงๆ เอา ไม่ใช่ข้าเป็นคนที่ช่วยเธอไว้ เฟอร์ดินานด์เข้ามาในห้อง และความโกลาหลก็เกิดขึ้น กษัตริย์มองเฟอร์ดินานด์คนหนึ่งไปอีกคนหนึ่ง เฟอร์ดินานด์คนนี้โกหกฝ่าบาท เจ้านั่นแหละโกหก
โอ้ เดี๋ยวก่อนท่านพ่อ คนที่ช่วยชีวิตข้าเล่นเพลงนี้
เฟอร์ดินานด์ผู้ซื่อสัตย์หยิบขลุ่ยขึ้นมาทันที
ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่ช่วยชีวิตข้า
ไม่นะมันคือข้าต่างหากล่ะ กษัตริย์สั่งให้เฟอร์ดินานด์ผู้ไม่ซื่อสัตย์ถูกขังไว้เพราะการหลอกลวงของเขา และเฟอร์ดินานด์ผู้ซื่อสัตย์ได้รับรางวัลสำหรับความกล้าหาญของเขา โอ้สำหรับข้าเหรอ ข้าไม่สามารถทำมันได้ทั้งหมดหากไม่มีเจ้า <laughs> อาณาจักรเฉลิมฉลองการกลับมาของเจ้าหญิง เจ้าหญิงกับเฟอร์ดินานด์สนิทสนมกันและในที่สุด ยินดีด้วยทอมจะต้องดีใจ
แม่ภูมิใจและมีความสุขกับลูกมาก
ข้าทำให้พวกเขาได้พบกันเลยนะ เจ้าพูดได้
เจ้าพูดได้
<laughs> ดังนั้นเรื่องราวจึงจบลงด้วยบันทึกแห่งความภักดีและความรักดังที่กล่าวไว้ความกล้าหาญและความเมตตาจะได้รับรางวัลเสมอข้าเป็นคนพูดเองใช่แล้วเจ้าพูดมัน <laughs>